ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมประชุมทุกคนนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาพูดในวันนี้นะครับผม Natthakorn นะครับจากโรงพยาบาลแพร่นะครับ อันนี้เป็นที่ผมทำไว้ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่นะฮะ ก็เป็นเกี่ยวกับ A C L fixation concept of internal bracing นะครับผม ก็เริ่มต้นก่อนนะครับ อะไรคือ internal brace นะครับ internal brace ก็คือ internal suture augmentation นะครับ ซึ่งใช้ synthetic material เนี่ยมาใช้ลักษณะเหมือนเป็น seat belt นะครับ ช่วย support แล้วก็ protecting the graft ของเรานะครับ ในช่วงที่มี healing หรือว่า ligamentization phase นะครับผมไม่รู้ว่าในที่นี้มีใครเคยมีประสบการณ์การใช้ internal brace มาก่อนไหมครับ คือผมจะยกตัวอย่าง case example ให้ดูนะครับ อันนี้ Theo Walcott นะครับ สมัยที่อยู่อาร์เซนอลนะครับผมในปี สองพันสิบสี่ นะครับ ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะปะทะกับผู้เล่นสเปอร์นะฮะ เกิด end up ด้วย A C L injury นะครับ ทีนี้ปัญหาของ Walcott ก็คือตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเป็นช่วงมกราคมนะฮะ อีก ห้า เดือนในปีเดียวกันเนี่ยจะเกิดฟุตบอลโลกที่บราซิลขึ้นนะฮะ ซึ่งโอกาสที่วอลคอตเนี่ยจะไปฟุตบอลโลกเนี่ยน้อยมากนะฮะเพราะมีเวลาแค่ ห้า เดือนในการรักษาตัว ทีนี้วันต่อมาในหนังสือพิมพ์ทุกๆอย่างก็ลงในแนวทางในการว่าวอลคอตเนี่ย miss miss ฟุตบอลโลกในปีกลางปีนี้แน่ๆนะฮะ ทีนี้ท่ามกลางความผิดหวังของวอลคอตนะครับก็มีดรกอร์ดอนแมคคีนะฮะคนนี้เป็น pioneer ของการทำ A C L internal brace นะครับมาเสนอว่า สามารถ save วอลคอต World Cup dream ได้นะครับ คนนี้เขาบอกว่าเขาสามารถทำให้วอลคอตเนี่ยกลับมาเล่นได้เพียงแค่ได้เวลาแค่ สี่ เดือนนะฮะ ถึงเวลานี้ทุกคนคงสงสัยแล้วว่าตกลงแล้ววอลคอตเนี่ยในปีนั้นนะได้ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกหรือไม่นะฮะคำตอบคือไม่นะฮะวอลคอตเพียงได้แค่นั่งดูเพื่อนๆเล่นจากที่บ้านนะฮะแต่ไม่ใช่เพราะว่า internal brace เรา fail นะฮะแต่เพราะว่าตัววอลคอตเองในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าผลลัพธ์ outcome long term ต่อ career ของเขาจะดีหรือไม่นะฮะวอลคอตก็เลยตัดสินใจทำ A C L with bone patella tendon bone แทนนะฮะนี่คือเป็น outline ของ topic วันนี้นะฮะก็ถ้าพูดถึงเรื่องของ A C L internal brace เนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่อง evolution ของตัว synthetic material นะฮะเริ่มต้นในยุคต้นปีศตวรรษที่ เก้าสิบ นะฮะ หนึ่งแปดเก้าห้า นะฮะตัวฟิตฟิตแลงของมิวนิกเนี่ยเริ่มใช้ silk มาทำเป็น synthetic material แทน A C L นะฮะผลลัพธ์ปรากฏว่าเกิด synovitis ในข้อนะฮะทำให้เลิกใช้ไปฮะหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ Eldred Corner ของลอนดอนนะฮะใช้ silver wire มานะฮะระยะยาวก็เกิด wire loop broken นะฮะหนึ่งเก้าสองเจ็ด นะฮะคาร์ลูดลอฟของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเริ่มทำ augment ครั้งแรกนะฮะโดยเอา fascia lata graft มา wrap กับ silk suture นะฮะผลลัพธ์ก็แน่นอนฮะเกิด re-injury pain stiffness แล้วก็ instability นะฮะช่วงช่วงปี เก้าสิบ ต้นๆเนี่ยเป็นศตวรรษของความล้มเหลวของการทำ synthetic material A C L นะฮะซึ่งวัสดุเหล่านี้เนี่ยจึงไม่ได้นำมาใช้ในทางคลินิกอีกเลยนะฮะต่อไปในช่วงของ late เก้าสิบ นะฮะช่วง late เก้าสิบ เนี่ยมี มีใหม่ๆ มาใช้มากมายนะฮะ อันแรกคือ permanent ligament light ครับ พวก Gore-Tex หรือ Stryker Dacron นะครับ หลายๆ คนอาจจะทันนะฮะ พวกนี้ก็ยังมีปัญหาคือมี progressive long term loosening นะฮะ ต่อมามีเป็นพวก scaffold นะครับ ใช้ carbon fiber นะฮะ เช่นพวก Leeds เค โอ ligament นะฮะ พวกนี้มีปัญหาคือ carbon wear particle ทำให้เกิด synovitis หรือว่า lymphadenopathy นะฮะ แล้วก็มี long term graft rupture นะครับสองอย่างนี้ฮะ fail นะฮะ ก็เลยถูกนำออกจากตลาดในปัจจุบันนะฮะ อันที่ สาม คือ ligament augmentation device นะครับ หรือว่า แอล เอ ดี อันนี้จะมาเป็น prototype ของ internal brace ของเราในปัจจุบันนะฮะ ligament augmentation device นะครับ หรือ แอล เอ ดี เนี่ยถูกคิดค้นโดยแจ็คเคนเนดีของลอนดอนนะฮะ ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะฮะเขา ใช้โพลีโพรพิลีนเนี่ยมาช่วย secure fixation ของเขานะฮะ เขาเชื่อว่าฟังก์ชันของมันจะช่วย prevent graft failure ในช่วงแรกๆนะครับที่ระหว่างที่รอ healing นะฮะ แต่ผลลัพธ์มันก็ยังคงไม่ค่อยดี เนื่องจากมี weak implant graft interface แล้วก็มีเรื่องของ intra-articular inflammation นะฮะทำให้เลิกใช้ไปนะฮะ แต่จากที่เห็นเนี่ยก็คือไอเดียของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ ก็เลยมีคนนำมาใช้ต่อยอดนะฮะ จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมานะฮะเขาทำให้เรารู้ว่า ตัว in synthetic material ที่ควรใช้ในเข่าเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะฮะ จาก paper ที่รีวิวมาก็คือต้องเป็น strong นะฮะ low profile biocompatible non reactive และไม่ควรใช้ alone โดยปราศจาก พวก เอ ซี แอล soft tissue graft นะครับ ทีนี้คำตอบมันก็เลยมาตกอยู่ที่ตัว ultra high molecular weight polyethylene นะฮะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อเล่นว่า fiber wire หรือ fiber tape นะฮะ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันใช้ได้ดีในกลุ่มที่เป็น rotator cuff repair นะฮะ พวกนี้จะเห็นว่ามันมีไฟเบอร์เล็ก ๆ มากมายเลย ที่รวมกันเป็นเส้นใหญ่ๆนะทำให้ทำให้มันมีพื้นที่ผิวค่อนข้างมากนะฮะ เมื่อมีพื้นที่ผิวค่อนข้างมากก็จะรับแรง load ได้เยอะนะฮะ ปัจจุบันมียี่ห้อต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถนำมาปรับปรุงใช้เป็นตัว internal brace ได้นะครับ มาดูเรื่องของ biomechanics ของตัว internal brace บ้างนะครับ biomechanics เนี่ยเขาเชื่อว่ามันมาจากเรื่องของ parallel spring theory ครับ คือเป็นเรื่องของสปริงสองอันที่ขนานกัน แต่สปริงสองอันเนี้จะมีค่าคงที่ของความยืดหยุ่นเนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะ ดังนั้นเมื่อเมื่อมีค่าความยืดหยุ่นที่แตกต่างกันทำให้มันสามารถรับแรง load ได้ในทุกๆทิศทางของการเคลื่อนไหวนะฮะ เพราะฉะนั้น force ที่มันกระทำต่อเข่า total force เนี่ยจะเท่ากับ force ที่ brace รับได้รวมกับ force ของ ligament นะฮะ แล้วก็เนื่องจากตัว internal brace เนี่ยมันถูกดีไซน์ให้ตัวมันเนี่ย stiff กว่าตัว graft ที่เราใส่เข้าไปนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะยืดออกก่อน มันมันจะเป็นตัวที่ protect ไม่ให้ graft เรา elongate เพราะมันจะเป็นตัวที่ต้องยืดออกก่อนที่ graft เราจะ elongate เกิดขึ้นได้นะฮะ ผลลัพธ์ก็เลย end up ด้วยการมี stronger construct นะครับ แล้วก็ก็ high higher rate ของการเกิด graft survival ขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการเตรียม internal brace นะครับ ปัจจุบันนะครับจาก paper มีการเสนอมา สอง วิธีนะฮะ คือเรื่องของ augmentation กับ reinforcement นะฮะไอแบบแรก A นะฮะคือ augmentation นะฮะ ลองจินตนาการว่าอันสีน้ำเงินเนี่ยคือตัว graft ของเรานะฮะ ตัว red ribbon เนี่ยคือตัว internal brace นะครับ วิธีการ augmentation ก็คือเราจะทำไอตัว internal brace เนี่ย fix เข้ากับตัว graft โดยตรงนะฮะ แล้วก็ fix ร่วมกันเป็น unit เดียวนะฮะ วิธีที่ สอง คือ reinforcement ฮะ เหมือนเดิมนะฮะ ตัวนี้คือตัว graft ของเรา red ribbon ตัวนี้เราจะไปแขวนเข้าที่ตัว endo button แทนที่เราจะมามัดกับตัว graft นะฮะก็คือเป็นวิธีที่ สอง ในการเตรียม reinforcement นะฮะ อันนี้คือ augmentation ที่เราเตรียมสมัยที่ที่มหาราชเชียงใหม่นะฮะเราจะฝังตัว internal brace เนี่ยเข้าไว้ในตัว graft นะครับเพื่อช่วยลด reaction ที่เกิดขึ้นที่เข่านะครับผม ส่วนวิธี reinforcement นะฮะลองดูคลิปด้านด้านซ้ายมือนะฮะเราจะ remove suture rim ออกหนึ่งจาก endobutton นะฮะจากนั้นเราก็จะทดแทนด้วย internal brace นะฮะเห็นว่า internal brace เนี่ยจะอยู่ตลอดความยาวของ endobutton นะฮะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าในแบบแรกนะฮะส่วนการ fix เนี่ย reinforcement ข้อดีคือเราสามารถ fix แยกได้เมื่อเทียบกับ augmentation นะฮะเราจะ fix แยกระหว่างตัว graft กับตัว internal brace นะฮะเขาเลยมี paper บอกว่าตัว reinforcement เนี่ยมีข้อดีเหนือกว่า augmentation ก็คือมันช่วยลด over constraining ของ joint ได้ เพราะว่ามันช่วยมีการ fix แยกกันระหว่าง graft กับตัว internal brace นะฮะทีนี้มาดูการเอามาใช้ในทางคลินิกนะฮะทาง recon กับ repair นะฮะขอเริ่มต้นจาก recon กันนะฮะ suggest indication ในการทำ reconstruction นะก็คือพวก small diameter graft นะฮะหรือว่าน้อยกว่า แปด มิลนะฮะ allograft revision A C L หรือว่าพวกในนักกีฬาอาชีพหรือว่า hypermobile patient นะฮะข้อดีนะฮะข้อดีก็คือมาช่วย protect graft during healing process นะครับแล้วก็สามารถทำให้เรา progress ต่อการ rehab ได้เร็วขึ้นนะฮะแต่ข้อเสียครับก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะฮะอาจจะมีพวก over constraining ของ joint ได้นะฮะทีนี้ปัจจุบันเนี่ยใน paper review เนี่ยเขาบอกว่าสามารถทำ internal brace มาใช้กับทุกๆ graft ได้ ไม่ว่าจะเป็น hamstring B B T B quadriceps หรือว่า allograft นะฮะ outcome เนี่ยอันนี้เป็นใน animal model นะพบว่า outcome ของ A C L with internal brace เนี่ยดีกว่าตัว pure A C L graft ในทุกๆ ด้านนะฮะส่วนถ้าเป็น human model เนี่ยมี paper หนึ่งกล่าวไปว่าตัว cyclic displacement เนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะฮะถ้าเทียบกับ pure A C L without internal brace นะฮะทีนี้มาดูในส่วนของ A C L repair with internal brace บ้างนะฮะตัวนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะบ้านเราไม่ค่อยทำกันเรื่องของ repair นะฮะแต่ทางต่างประเทศก็มีการทำกันบ้างนะฮะโดยใช้ internal brace มาช่วย secure fixation นะฮะ A C L เนี่ยปกติมันจะไม่ heal นะฮะหลังจาก rupture เพราะว่ามันจะมีตัว synovial tissue เนี่ยมา form รอบๆ ของตัว stump เรานะฮะแล้วนอกจากนี้ก็จะมี myofibroblast function มาทำให้เกิดมัน retract ของ stump นะฮะทำให้ไม่เกิดการ healing นะฮะส่วน vascular เนี่ยมันก็จะ pool อยู่ที่ proximal ค่อนข้างเยอะนะฮะทำให้บริเวณส่วนที่เป็น mid shaft หรือว่า distal ของ A C L เนี่ย heal เองได้ยากนะฮะจากข้อต่างๆที่ได้กล่าวมานะครับจึงมาเป็น indication ในการทำ primary A C L repair with ตัว suture augmentation นะฮะถ้าเป็น acute phase เนี่ยเขาแนะนำว่าทำเฉพาะด้านด้านในเฉพาะที่เป็น proximal avulsion tear นะฮะหรือว่า Sherman type วัน classification เท่านั้นนะฮะไม่ควรทำใน type อื่นนะฮะส่วนถ้าเป็น chronic phase ก็ต้องเป็น chronic proximal avulsion tear ที่ A C L ยังคง reattach ต่อ P C L นะฮะถ้าเป็น type อื่นเนี่ยไม่แนะนำนะฮะเพราะว่า failure rate ค่อนข้างสูงนะ contraindication ก็คือ Sherman type สองถึงสี่ ก็คือที่ขาด mid substance หรือว่าส่วนที่เป็น distal part ของ A C L นะฮะข้อดีของมันก็คือแน่นอนฮะเราประหยัด graft นะฮะแล้วก็ลดการเกิด graft complication นะฮะช่วย preserve ตัว proprioception แล้วก็ native knee kinematics นะฮะแต่ข้อเสียก็คือมันทำได้ใน indication ที่ค่อนข้างจำกัดนะฮะทำให้ เรามีข้อจำกัดในการใช้มากนะฮะ outcome นะครับในเรื่อง term ของ knee score เขามีการเปรียบเทียบไม่ว่าจะเป็น K O O score medium Lysholm I K D C นะฮะเพราะว่า knee score เนี่ยสูงพอๆกับการทำ reconstruction เลยนะฮะในส่วนของการ return to sport นะครับ paper ล่าสุดปี สองพันยี่สิบ นี่เองครับบอกว่า overall return to sport เนี่ยใน repair group ถ้าเราเลือก indication ดีๆเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งเทียบเท่ากับ reconstruction นะฮะบาง paper บอกว่ายังได้เรื่องของ fasten range of motion gain เมื่อเทียบกับตัว reconstruction ด้วยนะฮะในเรื่องของ success กับ failure rate เนี่ยเขาบอกว่าใน paper เก่าๆเนี่ยบอกว่าไม่ต่างกันนะฮะแต่ล่าสุดในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยกาเกียดินีจากอิตาลีบอกว่าหลังจากติดตามมาแล้วพบว่าในกลุ่ม repair internal brace เนี่ยต้องระวังอย่างสูงในกลุ่มที่เป็น adolescent ไม่ควรทำในกลุ่มนี้เนื่องจากมี high activity นะฮะแล้วก็มี failure rate ที่สูงกว่า reconstruction นะฮะเพราะฉะนั้นการทำในกลุ่มนี้อาจจะต้องระวังไว้ก่อนนะฮะนั้นสรุปนะฮะฟังก์ชันของมันก็คือช่วยในการเรื่อง prevent early graft failure นะฮะทำให้เราสามารถ graft ของเราสามารถมี healing แล้วก็ ligamentization phase ที่ที่ที่ secure ขึ้นได้นะฮะ biomechanic เนี่ยเราควรเลือกใช้เป็นกลุ่ม ultra high molecular weight polyethylene suture นะฮะ surgical technique เราสามารถเตรียมได้ว่าไม่ว่าจะเป็น augment หรือ reinforcement ทั้งสองอันเป็น internal brace เหมือนกันนะฮะใน recon เนี่ย suggest ก็คือในกลุ่ม small หรือ allograft หรือว่าพวก revision นะฮะแต่ส่วนถ้าเป็น repair เนี่ย indication ที่เขาแนะนำคือเฉพาะค่อนข้าง strictly นะฮะเฉพาะ Sherman type หนึ่งหรือ proximal avulsion นะครับครับอันนี้ก็เป็น future direction ครับปัจจุบันนำมาใช้ได้ได้ทุกๆ ส่วนเลยฮะไม่ว่าจะเป็นข้อเท้าเท้านะฮะหรือว่าล่าสุดทำ เอ แอล แอล ก็มีคนเอาตัว internal brace มาใช้แล้วฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์